สวัสดีครับ วันนี้โมโตนายพามารีวิว ปืนที่เคยออกไปแล้วนะครับ ก็เป็น CZ กับ GLOCK พอดี FC เขาถาม กลับมาว่าอยากให้ใส่ไฟฉายและเปรียบเทียบกันครับ เขากำลังจะซื้อปืนอยู่ฮะ กำลังมองว่าจะเป็น CZ ดีหรือจะเป็น GLOCK ดีครับ ที่มีรางแบบนี้นะผมก็เลยเขาก็เลยบอกว่าอยากให้ใส่ไฟฉายและเปรียบเทียบกันหน่อยครับว่า ใส่ไฟฉายแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ มี ข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างครับสำหรับ GLOCK กับ CZ เนี่ยเป็นอะไรที่โหมีหลายคลิปมากนะครับ ที่ เพื่อนๆสมาชิกหรืออะไร หรือช่องผมเนี่ยออกไปประมาณของสำหรับผมก็หลายคลิปแล้วครับ แต่ก็ไม่เรียกว่าเป็นปืนที่ในกระแส อยู่2ยี่ห้อนี้นะครับ ในการซื้อปืน แรกๆที่ผมซื้อปืนเนาะ แรกๆเลยหลายปีแล้วก็คือ ก็มีอยู่2ยี่ห้อนี้ครับ แล้วก็มีซิมิทอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะที่เป็นลูกโม่นะครับ แต่รุ่นกลางๆอย่างผมอะ่ะ ก็จะชอบปืนแบบทันสมัยนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นปืน magazine แล้วกันเนาะนะครับ ปืนลูกโม่อาจจะไปใช้ไว้ backup ประมาณนี้นะครับ ก็เลย search ต้องนานครับ ก็เป็นข้อมูลของสมาชิกเนาะว่า เพื่อนเพื่อนที่จะซื้อปืนใหม่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีปืนออกมาหลายยี่ห้อมากเลยนะครับ ทั้งปืนตุรกีปืน USA บราซิล ฟิลิปปินส์เพียบเลยครับ ผมก็ ไปค้นคว้ามาครับ ค้นหาข้อมูลถามผู้รู้อะไรต่างๆ เนี่ย ก็จะตกอยู่3ยี่ห้อนี้ก็มี GLOCK CZ แล้วก็ Smith & Wesson นะครับสำหรับปืน magazine นะครับ ก็จะเป็น GLOCK เลยกับ CZ ที่เป็นของผู้เริ่มต้นและเป็นกระบอกเดียวได้เลยนะครับ เพราะว่าใช้งานยาว นะครับ แต่ว่าที่ผมชอบอยู่2รุ่นนี้ก็เพราะว่า2รุ่นนี้เขาติดอุปกรณ์ได้เห็นไหมครับเนี่ย ผมมีความจำเป็นนะครับ จะบอกว่าทำไมเราต้องซื้อปืนที่ติดอุปกรณ์ได้นะครับ โดยเฉพาะเป็นรางที่ติดไฟฉายนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนนี่ครับ หรือตอนที่แสงไม่พอนะครับ ลำพังเราจะ มีไฟฉายไว้อันนึงเนาะ ที่ตัวครับ แต่บังเอิญถ้าเราจะใช้ตอนนั้นไฟฉายอาจจะไม่อยู่ที่นั่นเนาะกับปืนอ่ะ อาจจะอยู่ด้าน อีกห้องนึงนะครับ หรือยังไม่ได้เอาขึ้นมา หรือแบตหมดหรืออะไรประมาณนี้ครับ เวลาใช้งานก็ต้องถือสองมือเนาะ เพราะฉะนั้นในการใช้งานอ่ะ ผมว่า เลือกปืนที่มีสามารถติดอุปกรณ์ได้ดีกว่านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็เลยเพื่อนบอกว่าผมจะซื้อละ CZ หรือ GLOCK เนี่ย ขอเปรียบเทียบหน่อยนะครับ ว่ายังไงนะครับ ผมก็พูดมาหลายคลิปแล้วเนาะว่า มันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ อย่างนั้นผมติดไฟฉายให้ดูเนาะให้ดู รูปร่างหน้าตาก่อนนะครับ อันนี้เป็น CZ นะฮะที่เป็น CZ75D รางเต็มเนาะ มีทั้งโครงเหล็กโครงอลลอยนะครับนี่ครับ ติดไฟฉายแล้วแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้ถนัดมือครับ เนี่ยแบตผมก็ใช้ไปหลายวันเนาะก็ใช้งานได้ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น GLOCK 19 เนาะนะครับเดี๋ยวก่อนจับถือขอ เช็คความปลอดภัยก่อนครับ ไม่มี ลูกแมกกาซีนเนาะ งั้นบูพอครับ ไม่มีลูกนะครับลั่นไกหนึ่งครั้งครับ ปืนก็ปลอดภัยเรียบร้อยนะครับเหมือนกันครับ ไม่มีงั้นดูครับ อาจจะหนักๆหน่อยเนาะนี่ครับโอ้โห นี่ครับนี่คือความต่างนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ในขณะที่เป็นปืนแมกกาซีนเหมือนกันเนาะอันนี้ค่อนข้างจะหนักนิดนึงในการขึ้นสไลด์เนาะอย่างที่หลายๆคลิปผมบอกไปนะครับแล้ว ก็จะเบาหน่อยนะครับ ในขณะเดียวกันโครงก็ต่างกันที่เป็น โพลิเมอร์อันนี้ก็เป็น อลลอยนะครับ CZ กับ GLOCK อะไรดีกว่านะครับ แน่นอนครับถ้าเป็นผม ผมก็ชอบปืนเบาฮะคืออันนี้ก็เบานะครับอันนี้ก็เบานะครับทำไมต้องชอบปืนเบาเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเราต้องใช้ปืน ในรูปแบบไหนจะอยู่ที่บ้านนอกบ้านหรืออะไรเงี้ย ปืนเบาก็เป็นปืนที่ ได้เปรียบนะครับแล้วก็2ถ้าเป็นปืนที่ ขึ้นง่ายนะครับขึ้นง่ายนะครับ แล้วก็3คือสามารถเป็นปืนที่ติดอุปกรณ์ได้แบบนี้ครับ4ปืนลูกดกนะครับ5คืออะไร ต่างๆเนี่ย มีเยอะนะครับเราก็เป็นที่รู้จัก6คือเป็นที่รู้จักอยู่แล้วครับเป็นมีชื่อเสียงซึ่ง2ยี่ห้อนี้ไม่ต้องพูดถึงครับในการใช้งานนะครับแต่ถ้าเราสังเกตเนาะมาพูดคุยกันก็คือถ้าอย่าง GLOCK เนี่ยเห็นไหมครับมีตัวต่อแม็กได้นะครับ สามารถที่จะต่อแม็กได้แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เนาะ ต่ออีก4แม็กต่ออีก4ลูกได้เลยนะครับแบบนี้นะครับหรือ ถ้าเป็น CZ เนาะ CZ ก็ยากนิดนึงครับ CZ มันตูดมันจะเป็นแบบ ปิดตายเลยเนาะตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ตูดปิดตายเลย เพราะฉะนั้นเราจะต่อแม็กลำบากนิดนึงเนาะแต่ว่าไม่รู้ทำได้ป่ะนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการคืออาจจะใช้แม็กของรุ่นที่ยาวกว่าก็ได้ครับเนาะ ปืนแบบเนี้ยปืนเขาเรียกว่า15นัดเนาะ15นัดบรรจุก็น่าจะ เพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนะฮะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วเนาะเนี่ย โอเคครับให้ดูรูปร่างหน้าตาเนาะเนี่ย เป็นชั้น compact ผมแนะนำปืนที่เป็น compact นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าปืน compact อย่างที่บอกว่ามันเป็นปืนที่เหมาะสมทุกอย่างในการใช้งานนะครับถ้ามีก็ได้กระบอกเดียว compact เป็นอะไรที่ เหมาะที่สุดหนึ่งก็คือ ความยาวลำกล้องไม่ยาวมากครับประมาณสัก3 ถึง 4 นิ้วประมาณนี้นะครับมันจะประมาณฝ่ามือเราประมาณนี้ใกล้เคียงเนาะเนี่ย เพราะฉะนั้น มันก็จะพกพาได้ดีพอสมควรเลย การจับถือพอดีครับตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมปืน compact แบบนี้เองนะฮะ นี่ครับ ถ้าเป็น GLOCK แบบนี้ GLOCK ทุกรุ่นเนี่ยตกแต่งได้ประมาณนี้เลยนะครับ อย่างเช่น ผมซื้อ ไฟฉาย ต่อแม็กแล้วก็บ่อแม็กครับบ่อแม็กมีประโยชน์อะไรก็คือ มันก็ทำให้การใส่แม็กได้ ไวขึ้นนะครับบ่อแม็กแบบนี้ เนี่ย แข็งแรงด้วยครับ ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นครับ แต่ว่าซื้อตกแต่งความสวยงามแล้วก็ได้ความแข็งแรงด้วยกระชับมือด้วยครับเนี่ยมันจะเข้าลูกเลยนะครับ ถ้าเป็น GLOCK ก็ มันก็จะมีภาษีเหนือกว่านิดนึงในอุปกรณ์ต่างๆ เพราะว่าอุปกรณ์ของ GLOCK เนี่ยเพียบเลยครับ ผมว่านะ ในขณะที่ CZ ก็ให้ความมั่นคงนะครับ ความเชื่อมั่นมั่นใจเพราะมันเป็นโลหะ โครงเป็นโลหะ ด้านไลท์เป็น ด้านสไลด์เป็นเหล็กนะครับ ด้วยความนิ่มนวลในการยิงเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็น GLOCK อาจจะกระด้างมือนิดนึง แต่นี้เป็นยิ่งเป็นเหล็กเนาะถ้าโครงเป็นเหล็กเนี่ยมันก็จะโอ้โหนุ่มนุ่มมากครับ แต่นี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยก็โอเคเลยนะครับ เนี่ยผมเอามา ติดไฟฉายยี่ห้อด้วยกันรุ่นด้วยกันให้ดูครับว่า เพื่อนเพื่อนที่สนใจที่บอกว่าโอเค ผมก็จะ สนใจปืนเนาะที่เป็น ปืน ที่ติดรางไฟฉายได้ นะครับ ก็จะมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นมากก็แต่ว่าผมมีอยู่2ยี่ห้อเนี่ยก็คือ GLOCK กับ CZ สังเกตไหมให้ไฟฉายเนี่ยใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ แข็งแรงครับเนี่ย ตอนคืนเมื่อคืนก่อนเนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักใน ข้างล่างนะชั้นล่างเนาะผมก็ บังเอิญ หยิบ CZ มาก่อนเลยครับ ผม หยิบ CZ ที่มีไฟฉายแบบเนี้ย ผมมั่นใจมากเลยผมเปิดไฟฉายเลยปุ๊บ เนี่ย แล้วตอนคืนแบบโหสว่างมากเลยนะครับ ในขณะเดียวกัน ปืนก๊อกก็โอเคนะครับ พอดีมันอยู่ในไมโครโรนี่ผมเนาะนะครับ ก็ที่จะ ใส่อุปกรณ์ได้นะครับ มันก็มี ข้อดีข้อเสียเนี่ยสังเกตครับสกรีนผมก็ยังเป็นก๊อกเลย <laughs> ผมชอบครับชอบก๊อกแต่ว่าที่มี CZ ก็เพราะว่า ชอบรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษเพราะเป็นปืนกระบอกแรกของผมนั่นเองก็คือ แต่ผมได้มาเมื่อก่อนมันเป็น P01 นะ P01 เลยอันแรกเลยที่ผมกระบอกแรกที่ผมได้มานะครับ แต่นี่คือเป็น 75D ก็ใกล้เคียงกันเนาะไม่ต่างกันมากนะครับ โอเค ต่อมาราคาแล้วครับ ราคาก็พอกันเลยครับ 70,000 ถึง 80,000 บาทบวกลบนะครับ แล้วแต่ร้านแล้วแต่รุ่นเลยนะครับ มือหนึ่งเนาะ สำหรับประชาชน ราชการเนี่ยผมสวัสดิการผมไม่มั่นใจนะน่าจะ 50,000 40,000 ประมาณนี้นะครับ ถ้าก๊อกคอมมานโดน่าจะ 2-3 หมื่นประมาณนี้นะครับนะ สำหรับมือสองนะครับ ที่เขาซื้อขายอยู่เนาะผมก็ไม่มั่นใจแล้วก็5บวกลบแล้วกันเนาะ5-6ประมาณนี้แหละ5 ถึง 6 หมื่นบวกลบราคาไม่ตกครับเพราะว่า อย่างที่บอกคือเราเป็นคนรักปืนอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถนอมปืน เราไม่ใช่ปืนแบบไปขว้างเล่นไปอะไรเงี้ยเราก็เอาไว้อย่างดีนะบางคนอย่างผมเนี่ยแทบจะ ยิงนับครั้งได้ต่อปีนะเพราะฉะนั้น ผมก็เอามาแค่มาชโลมน้ำมันเอามาดูนู่นดูนี่นะครับมันก็จะเป็นปืนที่ใหม่ตลอดเวลานะครับเนี่ย เป็นปืนที่ใหม่ตลอดเวลามันก็จะ โอเคเลยนะครับเนี่ยปืน GLOCK ผมว่าแต่งแบบนี้ก็สวยนะเนี่ยใส่ตูดแบบนี้นะฮะ ติด red dot เดี๋ยวผมติดให้ดูเนาะแบบนี้ครับนี่ ครับก็จะสวยอีกแบบนึงฮะ แล้วก็ถ้าเราใส่ ไอตัว ซองที่มันรองรับเนี่ยก็จะสวยแบบนี้ครับ เห็นไหมครับก็สวยเลยครับ ก็คือ นี่แหละครับ พี่ๆที่จะไปซื้อตอนนี้เนาะอย่างที่ให้ผมทำคลิปเนี่ยก็จะบอกว่าเนี่ยผมทำให้ดูแล้วนะครับที่เป็น CZ75D กับ ตัว GLOCK 19 ติดไฟฉายเนาะเพราะสองรุ่นนี้เป็น เรียกเป็นประเภท compact แล้วกันเนาะทั้งคู่นะครับ ความยาวลำกล้องอะไรก็พอๆกันเนาะเนี่ยพอๆกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าติดไฟฉายแล้วมันจะสวยแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เลยเนาะ เนี่ยให้ดู CZ ใกล้ๆเนาะนี่แหละครับ แบบนี้เลยเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ดูเต็มดีครับแล้วก็ล็อกเหมือนกันนะครับ ก็ดูเต็มไปแบบนะฮะแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามติดตัว red dot ให้ดูนะครับรอสักครู่นะครับว่าติดได้หรือเปล่า ติด dot กันนะครับแป๊บหนึ่ง น้องเน้นมากกันเนาะ โอเค มันก็มีตัว MOS นะเป็น Modular Optic System นะครับก็ สามารถที่จะ ใส่เพจได้เนาะ ถ้าเป็นกล็อกแบบนี้มันก็จะ ติดได้โดยเนี่ยมันจะมีเดือยตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้พอดีเลย เนี่ยเป็นเดือยแบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้มาสวมมาได้ทีเป๊ะแล้วครับนี่ โอเคนะครับ สวมไปแบบนี้แล้วก็เอาน็อตที่มีอยู่แล้วเนี่ยติดเข้าไป ได้แล้วครับเนี่ยหาน็อตตั้งนาน เปิดดูได้แล้วครับนี่ อาจจะมองไม่เห็นนะ นี่ครับเห็นดอทไหมครับ นี่นะครับขยายได้ก็คือกดอีกทีหนึ่ง เนี่ยดอทก็จะใหญ่ขึ้นไหมครับข้างนี้ก็ ลดลงได้แบบนี้ เห็นไหมครับโอเคนะครับ ก็จะเป็นดอทแบบนี้นะครับนี่ การใช้งาน นี่คือ ปืนแมกกาซีน ที่เอาไว้ ติดดอทได้นะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ครบสูตรแล้วครับอย่างที่ผมอยากแต่งนะแบบนี้เลยเนี่ย ของ GLOCK นะครับของ CZ ก็เหมือนกันฮะ CZ อาจจะต้องไปปาด dot นะหรือหา dot ที่มันใส่กระสุนหลังได้ นะครับนี่นะครับ เพื่อเป็นการ ไม่หน้าเดี๋ยว CZ เนี่ยเขาทำอะไรได้อีกอย่างนะครับเดี๋ยวทำให้ดูครับหน้าติด dot แล้ว CZ ก็ทำได้ครับนี่ CZ ก็มี dot เนาะแต่ว่า dot ผมยังไม่มีนะผมก็ เอางี้ก่อนแล้วกัน เปลี่ยนนี้ได้นะครับเปลี่ยนด้ามได้นะครับ นั่นเองนะครับ แบบนี้เลย แบบนี้ครับ เปลี่ยนด้ามได้แบบนี้ครับ ก็จะเหมือน Shadow เลยนะครับ Shadow 2 Compact เนี่ยครับ นี่นะครับ อารมณ์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ Shadow 2 Compact เป็นด้ามไม้ด้วยนะครับ ให้คนละอารมณ์เลยเนาะตัวนี้ครับ ก็จะอย่าเพิ่งรำคาญผมนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไป พอดีกล้องที่ผมใช้งานอยู่ใช้กับผมมานานแล้วเนาะหลายปีแล้วครับเพราะฉะนั้น ผมว่ามันเริ่มเสื่อมแล้วครับทั้งมือถือทั้งแบตเลยเนี่ย นี่ไม่ก็พยายามหาของใหม่มาแล้วเนี่ย โอเคนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับการตกแต่งเบื้องต้นเนาะสำหรับผมนะ เดี๋ยวครับมีดอท มี ไฟฉาย มีบอแม็ก แล้วก็มีตัว ต่อแม็ก2 นัดนะครับ ส่วน CZ ก็มีไฟฉายครับติดรางได้นะครับแล้วก็มีประกับปืนเปลี่ยนได้เนาะ ส่วนที่ยังสู้ไม่ได้ก็คือตัว ดอทนั่นเองมันหายากนิดนึงรุ่นนี้ฮะ รุ่นนี้หายากนิดนึงครับอาจจะต้องปาดสไลด์เนาะผมว่านะครับแล้วก็ ตัวต่อแม็กเพราะว่าแม็กของ CZ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ปิดตายเลยนะครับ ยังไม่มั่นใจนะผมถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันน่าจะเป็นโลหะปิดเลยอ่ะแต่ผมคงจะเปิดได้เนาะ หรือไปเอาของ Shadow 1 มาใส่น่าจะได้หรือ 75B นะที่ยาวๆอ่ะ ที่17นัดก็น่าจะได้ครับเนี่ยก็เป็นแนวทางในการตกแต่งปืนและใช้งานปืนได้จริงเนาะเราไม่ใช่ตกแต่งสวยอย่างเดียวเนาะ ผมว่ามันใช้งานได้ ในขณะที่มัน มีภัยคุกคามมาหรือเราต้องการใช้ปืนอย่างเร่งด่วนเนี่ย ทั้ง CZ ทั้ง GLOCK เลยเนี่ย สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยผมว่า โอเคเลยอ่ะ เนี่ยแบบนี้ มีซองปืนที่รองรับในการใช้งานด้วยเนี่ย ติดต่อได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยดอทที่ได้มาก็พอดีพอดีเลย โอ้แข็งแรงนะครับเป็นโลหะ เนาะเนี่ย เห็นไหม ผมสามารถที่จะเอาดอทดึงแบบถอยหลังได้เลยอ่ะเห็นปะ มันก็จะ ช่วยได้ในการขึ้นลำเนาะแบบนี้ครับเนี่ยไฟฉาย ติดปุ๊บติดปุ๊บได้เลยโอเคครับนี่ ทั้งคู่ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันเป็นลำเลยอ่ะมันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ โอเคเลยนะครับสำหรับเนี่ยผมทำให้ดูนะครับสำหรับ พี่ที่ ให้ผม บอกว่าพี่ช่วยทำ คลิปที่มันเอาไฟฉายมาคู่กันแบบนี้เนาะแล้วก็ อุปกรณ์ติดตัดให้หน่อยว่ามัน จะเป็นการตัดสินใจที่จะไปหาปืนป้องกันชีวิตและทรัพย์สินสักกระบอกหนึ่ง เขาเลือกระหว่าง GLOCK กับ CZ จริงๆนะฮะเพราะเขาดูคลิปผมกับคลิปพี่ๆน้องๆที่ เปรียบเทียบกันให้ดูเนาะมันก็ได้โจทย์มาแล้วว่าต้องเป็นอีก2ยี่ห้อนี้ก็เลยทำคลิปออกมาให้ดูนะครับ ก็ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ2กระบอกนี้หรือเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ที่เราชอบเนาะ แต่ผมแนะนำเนาะส่วนตัวว่าต้องเป็นรุ่นที่ติดอุปกรณ์ได้ครับมันจะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ปืนได้โอเคเลยนะครับเนี่ย ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากที่ติดตามมุตนาอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ จอมัวหน่อยนะครับ